บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่คอนเสิร์ตจบแล้วนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี หลายคน นะครับ ช่วงเตยล่าแล้วก็ มาย่อมให้อีหลากลับนะครับ เป็นสิบนาทีพุ่นละเนาะนะครับ จังสิได้ ลงเวทีนะครับ บัดนี้หลัง อ่าเวทีนะครับ ก่อนขึ้นรถตู้ตอนนี้ก็ยังมี อีหลาเนาะนะครับ มี เอฟ ซี หลาเนาะนะครับ ยังมารอถ่ายรูปกับน้องอยู่นะครับนี่นะครับเอ้ยทีมงานบ่ท่านกลับกันตัวนี่นะ ยังไม่กลับเนาะยังไม่กลับง่าย <laughs> แล้วก็จะเก็บวิธีซอยอยู่เป็นกำลังใจเพื่อนเนาะ คักหลายคักหลายเก็บขยะน้ำ
มีคนเก็บขยะอยู่บ่ลูกพี่
มองท่านมีแล้ว ไปซอยกันไปซอยกันกวาดแล้วเนาะเนาะ
เทศบาลเดี๋ยวเทศบาล
พระเอกสตาร์ทรถแล้วนะครับ เดี๋ยวอีหลากกับมาเนาะนะครับเนี่ย
อันนี้รถอันนี้รถอุ๋งอิ๋งครับ
แมนครับ กำลังจะมา อ่า มื้อนี้คนหลายอีหลีพี่น้อง สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับพระเอกต้นกับน้องจิน เอ๊ะ ถามหน่อย งงสงสัยมานานแล้ว ไปไหนมาไหนทำไมต้องไปด้วยกันด้วยสองคนนี้
ตอบมาตอบเนี่ย
ตอบแม่
ไอ้ต้นตอบเนี่ย
เป็นพี่น้องกันมันต้อง
โอ้โห
ไอ้กับน้อง
เอาหายข้องใจแล้วเด้อ
เอาแบบพระเอกนางเอก
ปันปัน
คือเออก็ดูใจกันอยู่ค่ะ
ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันอยู่
โอ้ย
แน่น
เลิศ
โอ้ย
พี่น้องรู้หรอก
โอ้ยเอาจ้าขอบคุณ
ป้าพี่เปิ้ลไปห้อง
มาแล้วแม่หน่อยมาแล้ว เอกวัดก็ไปแล้วนะครับ เอา แม่หน่อยขึ้นรถแล้วนะครับ สวัสดีครับ มาและบอลูกสาวมาท่านมา ครับ แม่หน่อยขึ้นรถไปแล้ว ไปรอ เบิ่งลูกสาวเนาะ ก่อนเดินทาง กลับที่พักพี่น้องนะครับ ก่อนหลับฝันดีคืนนี้นะครับ ว่าแต่คอนเสิร์ตจบปุ๊บนะครับ คอนเสิร์ตจบปุ๊บนะครับทีมงานบ่หลับบ่นอนก็เก็บของปุ๊บปั๊บเลยนะครับเนี่ยนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับ เอ้ยเบิ่งดิล่ะ ที่กว้างต่อกว้างนะครับป๊าบพุ่มสังกะสีล่มที่กว้างต่อกว้างนะครับ ผู้ใหญ่บ้านมารอส่งลูกสาวสวัสดีครับรอส่งลูกสาวก่อนลูกสาวกำลังออกมาครับ มาแล้วแม่นบ่นั่นอ๋อมาแล้วอีหลีนะครับนี่
รถจอดที่ไหนล่ะ
นี่เด้มาแล้วมาแล้วนี่
ไปนอนไหนเนี่ยลูกสุขสวัสดิ์
ไม่ทราบค่ะไปแล้ว
ไปสามมาบอง
บ๊ายบายลูกเดินทางปลอดภัยค่ะ
พรุ่งนี้ถ้าไม่เจอกันที่ซีคอนเราก็ไปเจอกันหมด
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่แองจี้
ครับ
แองจี้แองจี้เอาอีกแล้ว
ที่ทำไมเปลี่ยนไป
ลงอีกแล้วเอาพี่แองจี้คือเปลี่ยนเสียไว้เถอะค่ะพี่แองจี้คือมีหนวด
ลืมก่
โอ้ยบ่แมนนี่นี่
คนนี้คนนี้คนนี้
เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
อยู่ในรถแล้ว
เดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย
เจอกันหมอซิด
บ๊ายบายเดินทางคือกันเดินทางคือกัน
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยนิรบน
บอกโชเฟอร์ขับรถดีๆนะอย่าฝ่าอะไร
นิรบนตนผู้ดังต่
มันเกิดชมคนแตกอยู่ดอกตกลมตกหลอกมันไปสอบเบี้ยนแท้ๆแล้วกับว่ารอดอยู่
ขับลงไปหลุมแล้วก็ได้
ไปไปเขาเดินทางเดินทางเดินทาง
ไปห้างจะเดินทางต่อคือกันนะครับพี่น้องหาหมองพักหาหมองพักผ่อนนอนเอาแห้งไว้มืออื่นมืออื่นสองงานเด้
ราตรีสวัสดิ์
นาที
พี่น้องอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าใครเบิ่งคลิปแล้วก็ให้หายป่วยจากโรคจากภัยเบิ่งคลิปแล้วก็ให้ร่ำให้รวยเบิ่งคลิปแล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิ่งคลิปแล้วก็ให้เจริญเจริญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
สาธุ
ผู้ทายก็อีค่อยทายไปสิ ครับเอาทางนี้กัน
หลวงพ่อนนท์
คอยอยู่
ออกเหรียญแล้วบอก
ครับ
หลวงพ่อนนท์
ครับ เอ๊ยยังก่อนเจ้าซื้อว่าไหนก่อน
ก้อยพนิดาเพชรบ้านแพงค่ะ
โอ้ เมื่อนั้นเถียงกันน้ำผัวเพื่อจะเพิ่มอุ๋งอิ๋งนะ
แม่นค่ะ
มาฮอดมื้อนี้ผ่านไปจักเดือนแล้วเฮ้ย
ผ่านไป
สี่ห้าเดือน
สี่เดือนค่ะ
สี่เดือนเนาะตอนนี้เข้าใจก็พอดีแล้ว
เข้าใจดีแล้วค่ะ
ผัวให้เงินมาเที่ยวพร้อม
ให้มาเที่ยวพร้อมค่ะถือเลขพร้อม
นาน
กันไปมื้อ
สั่นตัว
กันไปมื้อปากันเลยครับ
บ่ป่าได้หาอยากได้นอนเสียนนท์
แม่นแม่น
ค่ะคนที่เข้าใจเฮานี่หาอยากอีหลี
แม่น บ่มีปลาดอกมีแต่อีหาเติม
บ่หาดอก
ไปวะนี่ไปเดินทางปลอดภัย
พ่อเดินทางปลอดภัยค่ะพ่อครับยังไงค่ะ
มือไปว่ามือ
ยังไม่รู้
เดินทางปลอดภัย
อยู่หน้าเวที
ต้องลงไปแล้ว
โอเค
กันหมอชิดครับ
สวัสดีครับกันหมอชิดครับ ไม่ได้ไปช่วงที่
สวัสดีครับ เอ้ากลางเว้นมาได้ไปบอกกลางเว้น
ไปบ่มือแรงหมอชิดนะ
ไปละกลางเว้นก็สิไปอยู่เด้
เอากลางเว้นก็ไปบ่
แมนแมน
โอเคครับกลางเว้นนี่
เอาเอารถ เอารถไปจอดที่หมอชิดนั่นแหละ
กลางเว้นนอนซะก่อน
เอารถไปจอดที่หมอชิดก็สินั่งรถไฟฟ้าไปต่อ
สวัสดีไอ้บ๊ายบาย
ไปไปไป
เดินทางปลอดภัยทุกคน
ครับ
ป้าหมอรับสิ
ทางโรงพยาบาล
ป้าหมอรับสิ
เฮ้ยพี่โอเคเดี๋ยวพอจะส่งกลับบ้านครับ เมื่อไร ยังไงไปยังไง ไม่น่าไม่น่าหรอก
ไปขอบคุณหลายๆ เจบไดมากครับ เจเลี้ยงลูกครับ
ไปอยู่พี่
มาแต่มาแต่บ่เจครับ มาแต่บ่เจบ่ไปบ่มื้ออื่นกลางเว้น
ไปไปไปพ่อเพิ่นเรือ
กลางเว้นมันบ่อนุสาวรีย์เนาะเออพอ
เออ ออกพญาไท
ครับ
เออ
แล้วตอนแรก
บอกอยู่ว่าหัน
ตอนแรกอีก
เออตอนแรก
สะดวก ไปเข้าหาหมอง พักผ่อนนอนหลับนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับโชคดีร่ำรวยปังๆนะครับ